อย่างงี้ครับ
กำลังจะถามว่าเคยไปนวดไหม
ไม่เคยครับไม่เคยยังยังไม่เคยนวดยังไม่เคยนวดเพราะว่าแต่ว่าชอบกลิ่นบางทีพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปนวดเราอาจจะยังไม่กล้านวดเพราะว่าเราก็อาจจะแบบยังไม่ได้เจ็บอะไรมากมายอะไรเงี้ยเราก็ยัง่ไม่ได้นวดแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบเราก็เลย
เออ ค่ะ อืม ใช
ชอบไปดมกลิ่น
อ่า
ฟังเหมือนจะน่ากลัวหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคือเป็นคนชอบกลิ่นสมุนไพรอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันหอมใช่ครับ
<laughs> มันหอมเนาะใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าการนวดไทยแบบนี้นะคะคือไม่ใช่นวดแค่การเจ็บปวดเท่านั้น
อืม
มันมาถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เลยนะคะโดยมีการเปิดวิทยาลัยนวดไทยแห่งประเทศไทยนะคะมีเป็นการเน้นศักยภาพเจ็ดกลุ่มเฉพาะทางเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ หนึ่งจุดสี่สี่ แสนล้านบาทด้วยกันค่ะ
อื้อหือ
โอ้โหสูงมากนะคะโดยรัฐบาลนะคะได้มีการเปิดนะคะวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยยกระดับวิชาชีพภาพลักษณ์และมาตรฐานการนวดไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลโดยมุ่งเน้นความสามารถเฉพาะทางนะคะเจ็ดกลุ่มอาการนั่นก็คือ หนึ่ง กลุ่มปวดกล้ามเนื้อและ เยื่อผังผืดนะคะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาโรคหัวไหล่ติดโรคนิ้วล็อกภาวะกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทหรือว่าปวดสลักเพชรต่อมาค่ะคือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็อาการปวดเข่านะคะซึ่งคาดว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในสุขภาพเนี่ยกว่า หนึ่งจุดสี่สี่ แสนล้านบาทโอ้โหเป็นยอดที่สูงมากเลยนะอย่างที่บอกไปว่าคนไทยนี่ชอบนวดมากๆ
ครับ
ทั้งนี้นะคะจะมีการพัฒนาศักยภาพผู้จบหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงอบรมหลักสูตรนะคะนวดไทยเฉพาะทางเจ็ดกลุ่มสำหรับผู้ช่วยแพทย์แผนไทย สองหมื่น คนและเตรียมอบรมครูก่อนวดไทยวิทยากรระดับจังหวัด หนึ่งพัน คนที่มีใบประกาศนียบัตรวิทยากรเครือข่ายครูนวดไทยสาขา นวดไทยเพื่อสุขภาพใน สิบแปด ศูนย์ฝึกและมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนสาขาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ไทยประยุกต์ทั่วประเทศ สามสิบแปด แห่งสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าไป ดูรายละเอียดการอบรมนะคะได้ที่แฟนเพจ Facebook วิทยาลัยการนวดไทยนั่นเองค่ะโอ้โห
อืมดีมากๆนะครับ
คือเป็นการเพิ่มบุคลากรขึ้นมา
บุคลากรเป็นการคือเป็นการสร้างอาชีพไปในตัวด้วยเป็นการที่เป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่เพราะว่าก็จะเป็นการกระจายแต่ละจังหวัดให้มีเขาเรียกว่าเป็นคนนวดมากยิ่งขึ้นเพราะก่อนอันนี้หลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวเชิงลบเกี่ยวกับการนวดแผนไทย
อืม อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆก็คือทำให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับผู้ที่ยังไม่ใช่แค่คนไทยที่ชอบนวดชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ค่ะ
เขาก็ชอบเช่นเดียวกันถ้าเขาเห็นถึงความปลอดภัยนวดแล้วมีผลดีกับเขาเขาก็จะยิ่งไว้วางใจแล้วก็นวดกับเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นอืม
โอ้ ค่ะ ใช่ แล้วก็ต้องเล่าว่าเรื่องของการนวดเนี่ยเป็นศาสตร์เฉพาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครที่จะนวดได้อ่ะสมมติว่าคุณพัชระยื่นมือมาฉันจะแบบ
อืม
นวดโอ้ไม่ได้
โดนเส้นมา
โดนเส้นนี่
ผมไปเลยนะ
เออ
ผมแขนผมไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้องนะคะ
นะครับ
ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์เฉพาะทางที่ต้องมีการอบรม มีการเรียนอย่างจริงจัง
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่เปิดขึ้นมาเพื่อรองรับให้กับคนที่สนใจนะคะ ได้มี หนึ่ง มีองค์ความรู้
ครับ
สอง สามารถมีอาชีพติดตัว แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้
ใช่ เป็นการสร้างรายได้หล่อเลี้ยงครอบครัวได้ต่อไปนั่นเองแน่นอนเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวอีกด้วยนะครับยังไงใครสนใจอยากจะเข้าฝึกอบรมนะครับก็ไปติดตามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ
อืม ใช่ค่ะ
เฟซบุ๊ก วิทยาลัยการนวดไทยนั่นเองนะครับอ่ะ
อืม